สวัสดีครับผม เขาคั่วครับรอบแรกครับวันนี้ พระเอกของเราครับ เป็ดครับตัวละสองร้อยครับเขาเจ้ามาขายให้ครับ ก็เรียกว่าสิจัดเมนูครับ เมนู ต้มเป็ดครับอ่ำเป็ดครับ วัตถุดิบเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เครื่องต้มเครื่องแกงเราครับนี่แล้วก็หอมซอยเรียบร้อยใบมะกรูดกระเทียมครับ แล้วก็ใบกะเพราครับ ครับตอนนี้ก็แยก เป็ดออกเป็นสองส่วนครับ ส่วนกระดูกนี่เขาสินำไปต้มครับ ส่วนเนื้อเขาสินำไปซอยเฮ็ดอ่ำครับ น้ำเดือดแล้วครับใส่เป็ดลงไปครับลงไปต้มให้มันเปื่อยครับ โอ้ฟดลวงลวงดีขนาดครับใส่เครื่องต้มลงไปเลยครับ ตอนนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาไปลวนครับ นำเป็ดมาลวนครับ ตามด้วยกระเทียมครับ ลวนไปเรื่อยๆครับให้น้ำมันออกมาครับให้น้ำมันเป็ดออกมา แต่ว่าก็บ่ลวนจนว่าแห้งนะครับให้มีน้ำจักหน่อยครับมันแห้งหลายเป็ดมันสิหยาบครับ เอาพอดีพอดี ประมาณนี้ครับซ้ำนี่แหละครับพอดีเลย ต้มกำลังเปื่อยครับในขณะที่เรารอต้มเปื่อยครับเรามาปรุงอ่ำไว้ถ่าเลยครับ ผงนัวใส่ลงไปครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ มะนาว น้ำปลา ข้าวคั่ว พริกป่น ใบมะกรูด หอมผักชี คนครับบาดนี้ให้มันเข้ากันครับ เสร็จแล้วครับอ่ำเป็ดครับ ปรุงทีเดียวแซ่บเลย บ่กล้ากินดิบครับมันใส่เลือดนี่สิโอเคครับสำหรับผู้กินดิบครับ ใส่ผักลงไปครับเปื่อยแล้ว โรยหน้าด้วยหอมผักชี ซ้ำนี่ก็เสร็จแล้วครับต้มเป็ดครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ อ่ำเป็ดครับ ต้มเป็ดครับ ส่วนนี้ผมสิเอาไว้กินครับนี่ต้มนี่กับอ่ำส่วนนี่ ส่วนอยู่ในหม้อนี่ครับกับอยู่ในกระทะมื้ออื่นสิเอาไปเฮ็ด บุญเพิ่นเอา บุญบ้านครับมื้ออื่นนี่ข้างบ้านครับก็สิเอานี่ไปสมทบเพิ่นครับ